สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้
สวัสดีครับน้องๆ
น้องๆวันนี้พี่วาจะมาเล่น
วันนี้พี่วานจะมาทำอะไรครับ
เล่นทราย
<coughs> นี่พี่ธันวา พี่ธันวามาเล่นทราย โอ้โห ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย ทำไมไดโนเสาร์นี่มันป่าอเมซอนไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไป
ใช่ไหมครับพี่ธันวา
ใช่ครับ
เล่นกับใครครับพี่ธันวา พี่ธันวาเล่นกับใครครับ
เล่นกับนาเนา
ไหนน้าเน่าอยู่ไหนครับ
นาเนายังไม่มาครับ
น้าเน่ายังไม่มา พ่อขอเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไหนแม่แม่ยุ้ยเล่นไหม แม่ยุ้ยไปเล่นกับลูกดิ
ไม่เล่นจะไปกินน้ำ อุ้ยขี้ดีใส่ไม่อยู่
โอ้นี่คือช้อน กลายเป็นของเล่นไปหมดแล้วนะครับน้องๆ อุ้ยนี่ช้อนของเล่นก็มี มีไดโนเสาร์ มีปลา โอ้ไดโนเสาร์เต็ม ท่านี่มันคือทะเลทราย นี่คือทะเลทรายของไดโนเสาร์ หรือเปล่า ใช่ไหมครับพี่ธันวา
ใช่ เป็นของดูดที่ไดโนเสาร์ที่ของโลกดีครับพักผ่อนนอน
ไดโนเสาร์มันเยอะมากเลย พี่ธันวาชอบไดโนเสาร์มากเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ดูน้องๆ ดูพี่ธันวาจะเล่นอะไรไปเนี่ย โอ้มีรถแมคโครด้วยอ่ะ เอามีรถแมคโครบังคับไปไหนแล้วเนี่ย นี่มันคือสายพันธุ์อะไรบ้างพี่ธันวา โอ้นี่มันคือแมคโครแมคโครกินคนหรือเปล่า
ใช่ ทำไมทำไม่ได้
โอ้น้องๆดูสิพี่ธันวาไปเอารถแมคโครมาแล้ว เฮ้ยรถแมคโครเดินได้ เอ้ยมันวิ่งได้ โอ้นี่มันรถแมคโครบังคับนะครับน้องๆ โอ้ดูสิวิ่งไปเองแล้ว เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา วิ่งกลับมานี่ โอ้จะทำการก่อสร้างหรือเปล่าเนี่ย ตักดินได้ไหม
แต่ดินได้
ไหนลองตัดให้น้องๆดูสิ โอ้ รถแมคโครบังคับได้ อู้ตักดินได้ตักดินได้น้องๆ นี่พี่ธันวาเข้ามาตักนี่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 ดินกองใหญ่เนี่ยมา
ไดโนเสาร์ออกไปก่อน
เอาทำไมไม่เอาบังคับเข้ามาล่ะยกเข้ามาเลยเหรอ เออโอ้ยสนุกจังเลย สนุกมากเลย โอ้ โอ้ถ่านจะหมดแน่เลยพี่ธันวา ตักก้อนใหญ่ไม่ได้ ต้องตักทีละน้อย ถ่านหมดแน่เลยเนี่ยถ่านใกล้จะหมดแล้วถ่านอ่อนแล้วแต่เราเข้าไปชาร์จแบตได้ใช่ไหม ชาร์จแบตได้ไหมครับ
ได้ครับ
อืม อืม
ทำเป็นไร
เฮ้ยไปเจออะไรเนี่ย เฮ้ยเราขุดดินลงไปเจออะไร ฮะ ซากไดโนเสาร์พันปี ฮะนี่มันคือซากไดโนเสาร์พันปีนะเนี่ย แล้วก็เจออะไรเนี่ยโอ้โหขุมทรัพย์
อันนี้คือ
ต้องมีต้องมี ต้องมีขุมทรัพย์แน่เลยอยู่ข้างในกองดินนี้
เอา
เอาแมคโครขุดลงไปอีก
โอเค ทำละ ใส่เนี่ย